ณริมฝั่งแม่น้ำท่าจีน สายน้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนในสมุทรสาคร ที่แห่งนี้คือที่ตั้งของ วัดโกรกกราก ศูนย์รวมใจและแรงศรัทธาของผู้คนมานานนับร้อยปี
ทุกๆวัน ผู้คนจากทุกสารทิศต่างเดินทางมาที่นี่ด้วยความหวัง ความเชื่อ และความเลื่อมใสในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเขาเคารพบูชา
และศูนย์กลางของแรงศรัทธาทั้งหมดนั้น คือองค์พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นามว่า หลวงพ่อปู่ พระพุทธรูปปางมารวิชัยผู้มีลักษณะพิเศษ คือการสวมแว่นตาดำไว้ตลอดเวลา
เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในอดีตกาล เมื่อชาวมอญได้อพยพหนีภัยสงครามมาทางเรือ พวกเขาได้อัญเชิญพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์สองพี่น้องร่วมเดินทางมาด้วย เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ
เร็วเข้า พายสุดแรงประคองเรือไว้
พายุแรงเหลือเกิน เราจะไหวไหม
ทำไม ทำไมถึงยกท่านไม่ขึ้นเลย ทั้งที่องค์น้องก็ยกขึ้นมาได้อีกแล้ว เราหมดแรงแล้ว
ท่านคงไม่อยากไปกับเรา
หลวงพ่อปู่ หากท่านประสงค์จะประทับอยู่ที่นี่ เพื่อเป็นที่พึ่งให้แก่ชาวบ้านณดินแดนแห่งนี้ โปรดแสดงปาฏิหาริย์ให้พวกเราเห็นด้วยเถิด
และปาฏิหาริย์ก็บังเกิด ชาวบ้านสามารถยกองค์หลวงพ่อปู่ขึ้นจากเรือได้อย่างง่ายดาย ราวกับปุยนุ่น ความปีติยินดีและความศรัทธาได้หยั่งรากลึกลงในใจของทุกคนนับตั้งแต่วันนั้น
ก็มาตั้งแต่สาวๆแล้วล่ะ เวลามีเรื่องไม่สบายใจอะไรก็จะมาไหว้ท่าน ขอพรท่าน ท่านก็ช่วยตลอดนะ รู้สึกสบายใจขึ้นทุกครั้งที่ได้มา
ตำนานความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อปู่ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น ในอดีต ครั้งหนึ่ง ได้เกิดโรคตาแดงระบาดไปทั่วทั้งหมู่บ้าน สร้างความทุกข์ทรมานให้กับชาวบ้านอย่างแสนสาหัส
ชาวบ้านที่เจ็บป่วยได้มาบนบานศาลกล่าวต่อองค์หลวงพ่อปู่ และเมื่อพวกเขาหายจากโรคภัย ก็ได้นำทองคำเปลวปิดที่ดวงตาของท่านเพื่อเป็นการแก้บน จนดวงตาขององค์พระพุทธรูปหนาขึ้นด้วยแรงศรัทธา
ด้วยความเมตตาหลวงปู่กลับอดีตเจ้าอาวาส เกรงว่าการขูดทองออกจากดวงตาขององค์พระ จะเป็นการทำลายความศรัทธา และอาจทำให้องค์พระชำรุด ท่านจึงได้นำแว่นตาดำมันสวมให้หลวงพ่อปู่ กลายเป็นเอกลักษณ์ที่เล่าขานสืบมาจนถึงปัจจุบัน
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ทำให้หนูมองเห็นโลกนี้ชัดเจนอีกครั้ง เมื่อก่อน สายตาเมย์มีปัญหามาก มองอะไรก็พร่ามัวไปหมด มันทั้งทรมานและสิ้นหวัง จนวันที่แม่พามาขอพรกับหลวงพ่อปู่ที่นี่
เมื่อปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวเอง การถวายแว่นตาจึงไม่ใช่เพียงการแก้บน แต่คือการแสดงความขอบคุณจากหัวใจ และการส่งต่อความเชื่อให้กับผู้อื่น
ไม่เพียงแต่ปาฏิหาริย์เท่านั้น แต่หลวงพ่อปู่ยังผ่านเรื่องราวร้ายๆ ตำนานเล่าว่าเคยมีโจรใจบาปมาเจาะท้องของท่านเพื่อหวังของมีค่า แต่สุดท้ายก็ไม่สำเร็จ ทิ้งไว้เพียงร่องรอยแห่งการปกป้องคุ้มครองให้เห็น
จากรุ่นสู่รุ่น จากตำนานเล่าขาน สู่ประสบการณ์ตรงของผู้คนมากมาย หลวงพ่อปู่แห่งวัดโกรกกราก ได้กลายเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ เป็นสัญลักษณ์แห่งปาฏิหาริย์และเป็นบทพิสูจน์ของพลังแห่งศรัทธา และในแว่นตาดำคู่นั้นได้สะท้อนภาพแห่งพลังศรัทธาของผู้คน ที่ไม่เคยจางหายไปตามกาลเวลา
เรื่องราวของหลวงพ่อปู่ณวัดโกรกกราก เป็นเพียงหนึ่งในหลากหลายเรื่องเล่าแห่งพลังศรัทธา และประวัติศาสตร์อันทรงคุณค่า ที่ซ่อนอยู่ในทุกมุมของบ้านเรา สมุทรสาคร กลับมาติดตามเรื่องราวดีๆ ที่น่าสนใจแบบนี้ได้ใหม่ ในรายการ เรื่องเล่าสมุทรสาครได้ทุกวันจันทร์สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย ร้านแว่นตาพอเพียง มีสาขาทั่วจังหวัดสมุทรสาคร ราคาเริ่มต้นเพียง สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น รับประกันจากเพจเด็กสมุทรสาคร